ถ้าเปรียบชีวิตเหมือนรถบรรทุกคันโตที่บรรทุกทั้งความกลัว หนี้สิน ปัญหาชีวิตที่รุมเร้า ความท้อแท้ เสียงดูถูก ไม่รู้ไม่เก่ง ไม่ชำนาญ บรรทุกแต่ปัญหามามากมาย แต่ถ้าเรารู้จักที่จะปล่อย และทิ้งปัญหาเหล่านั้นไปบ้าง แล้วเปลี่ยนจากปัญหาเป็นความกล้า กล้าที่จะเปลี่ยน กล้าที่จะหยุด เพื่อเรียนรู้เติมทักษะใหม่ๆให้ชีวิต จากรถบรรทุกที่ดูเถอะทะ ก็อาจจะกลายเป็นรถกระบะโฟร์วีลที่ดูคล่องตัวขึ้น และเพิ่มเติมทักษะใหม่ๆให้ชีวิตอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่หยุดยั้ง จากรถกระบะโฟร์วีลก็จะกลายเป็นรถซุปเปอร์คาร์สุดหรู ที่จะวิ่งทะยานสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และนี่คือธุรกิจที่จะทำให้คุณเปลี่ยนจากรถบรรทุก เป็นรถซุปเปอร์คาร์สุดหรูได้อย่างรวดเร็ว สู่คำว่าอิสรภาพอย่างแท้จริง BUG and BRP สร้างความสำเร็จบนคุณค่าของความดีงาม CEO คุณ Pattarachart Wansar